คำเตือน ถ้าหากคลิปนี้มีรูปภาพ เสียง คำพูด หรือข้อความ หรือว่าเพลงเป็นลิขสิทธิ์ต้องขออภัยเป็นอย่างยิ่ง ไม่ได้มีเจตนาร้ายอะไร คลิปนี้สร้างมาเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
สวัสดีครับผมไม้ครับวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการดูคลิปไอ้พวกเอ่อเป็นมิติอยู่แล้วนะครับเป็นรายการเข้าสู่รายการมิตินะครับก็คือนี่ครับรายการนี้ก็คือนะ คลิปนี้ครับก็คือผมก็จะทำการ ดูเอ่อ ไฟว์ ดี Grabnica Farona นะครับสอง เจ็ดร้อยยี่สิบนะครับโอเค ก็เพื่อไม่ให้เสียเวลานะครับเราไปเริ่มกันเลยนะครับ Star Technology มีภาษารัสเซียด้วยผมไม่รู้ว่ามันคืออะไร อันนี้เป็นรถไฟเหาะนะเนี่ยทุกอย่างดูปกติดีนะครับ ดูสิ ในน้ำจะมีอะไร จะมีสัตว์ประหลาดอยู่ไหมเฮ้ยนั่นไงจระเข้จระเข้ โอ้โหจอจระเข้โคตรโหดเลยดุดุดุไปไหมจระเข้ในนี้ ถ้าเกิดเป็นในชีวิตจริงนะหืมเราว่าเราโดนกินกินเรียบร้อยเลยแบบเนี้ยมันเราไม่น่ารอดมันหรอก เฮ้ย โอ้ซานเกอร์แล้ว อืมดูสิหมดยัง ขึ้นไปข้างบน ซื้อเข้าไปเข้าไปในพี พีระมิดกันนะครับ โอ้อะไรเนี่ยโอ้โหใบเลื่อยโอ้โหโคตรน่ากลัวหวาดเสียวสุดเลย ถ้าเกิดถ้าเกิด ไม่ระวังตัวดูดีๆนั่นเนี่ยโดนหั่น หั่นเป็นชิ้นแน่เลยแบบเนี้ย โอ้โหน่ากลัวจริงๆข้างในเนี่ย ชีวิตจริงไม่น่าจะมีนะครับชีวิตจริงไม่น่ามีนะ เขาแค่ใช้โปรแกรมเฉยๆนะครับเฮ้ยอะไรเนี่ยโอ้โหหอกธนู โอ้โหลูกดอกเป็นหอกซะงั้น ถ้าเกิดหลบไม่ดีมันตายโอ้โหโดนทุบอะไรเนี่ยทุบทุบจอเลยวะโอ้โห ดูว่ามันคืออะไร อะไรเนี่ย ขวานอันนี้มันดูว่ามันมันเหมือนจะง่ายนะแต่ว่าต้องระวังนะเนี่ยมันต้องกะจังหวะดีก่อนนะครับ อืมลอยเหาะลอยเหาะ ดูสิ <coughs> มันจะพาเราไปไปไหนต่อ โอ้โห ดูดิ ตัวอย่างสวยมาก แล้วในนี้จะเจออะไร โอ้โห อะไรเนี่ยกะโหลกใครเนี่ย อืมกะโหลกเยอะอะไรขนาดนี้ อะไร อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย นี่มันแมงป่องหรือเปล่า มันดูแปลกๆ เฮ้ย อะไรเนี่ย จากหางมีฟันด้วย นี่มันสลับกันนะมั้งเนี่ย ดูดิ หัวมาอยู่ตรงนี้แทน แทน แทนที่ว่าจะเป็นหาง โอ้โห จะจะว่าไปมันดูน่ารักดีนะ เหินเขออ้าย แต่น่าเสียดายไม่มีจริง ถ้าเกิด ถ้าเกิดมีนะเนี่ย ผมอยากจับมันมาเลี้ยงเลย อืม มีแบบนี้บ่อยจังนะ ดูซิจะพาเราไปไหนต่อ ไม่รู้นะว่าจะมันจะมีอะไรอีกไหม จะมีอะไรโผล่มาอีกไหม เฮ้ย ตกใจหมด นึกว่าอะไร มันจะโจมตีเรา เอ้ย อะไรเนี่ย มัมมี่นี่นะ มัมมี่ตัวโคตร ตัวก็น่ารักดีนี่ เอเลี่ยนหรือเปล่าเนี่ย หัวอย่างกับเอเลี่ยน โอ้โห ตัวแค่นี้น่ารักจะตาย อยากได้จัง อยากมีเอาไว้อะ อยากมีบ้างอะ ดูนี่มันทำอะไรเราบ้าง เออ ไม่เห็นทำอะไรเราได้เลย โอ้โห ท่า ท่าทางดูโคตรน่ารักเลย หุ่นยนต์ไหมวะเนี่ย โอเค โอเคครับ โทษทีครับ พอดีว่าเน็ตมันหลุดไปเมื่อกี้ครับ โอเค อันใดเนี่ย โอ้โห มันทำอะไรไม่รู้นะ เหมือนว่ามัน อันนั้นมันน่าจะทรงพลังกว่านะ บอลอันเมื่อกี้ จูชิวเมื่อกี้ ดูสิ มันจะพาเราไปไหนต่อ จบหรือยังวะ ว่าเลยมา โอเค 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 จบแล้วนะครับ โอเค ก็จบไปแล้วสำหรับใครชอบกดไลค์แชร์ subscribe ช่องไม้ channel หลานคนจีนลูกครึ่งไทยฮ่องกงด้วยครับ แล้วก็ แล้วก็ตอนนี้ครับเป็นวันคริสต์มาสนะครับ ขอให้ทุกคนนะครับ สุขสันต์วันคริสต์มาสนะครับ มีความสุข ร่างกายแข็งแรงด้วยครับ แล้วก็ซีเซ่ได้กันอยู่ทุกคนด้วยครับ ใจเจี๊ยสวัสดีครับ เชิงตาลควายเลอร์นะครับ